ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตตราชลีนี่เป็นอมตพลึกเหรอคะค่ะเป็นอมตะพลึกค่ะเป็นเพราะสาเหตุอะไรครับสาเหตุคือน่าจะประสบอุบัติเหตุนะคะอ๋อมีอุบัติเหตุค่ะครับแล้วตอนนั้นอุบัติเหตุเป็นยังไงช่วยเล่าขับรถชนเสาไฟฟ้าขับรถชนเสาไฟฟ้าไปชนมันทําไมฮะ ชนเองหรือว่าชนเองเป็นคนขับเองค่ะเป็นคนขับเองตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุตรงไหนฮะก็คือมันมันไม่มีไม่มีไม่มีเลือดไม่มีอะไรนะคะก็คือเราก็เห็นว่าปกติครับก็คือไม่เป็นอะไรแล้วอยู่ๆมาประมาณสักห้าเดือนหกเดือนอย่างเงี้ยก็คือเริ่มเริ่มช้าๆข้างขวาครับ ชาชาแล้วก็ซีข่ขวาค่ะแล้วก็น้ํามันจะไหลออกมาจากตางี้แล้วก็ตางจมูกไหลไหลแบบไหลเองแบบไม่รู้ตัวค่ะแล้วพยายามเอาเอาผ้ามาเช็ดยมันก็ไหลไหลแบบแบบน้ําอ่ะตอนแรกก็คิดว่าเป็นน้ํามูกน้ําตาครับ,รบไหลมาเองแล้วก็เริ่มชาชาลงเรื่อยๆแล้วก็มือก็จากศีรษะลงมาใช่ค่ะจากศีรษะลงมา มาแขนแขนแล้วก็ลงมาเรื่อยๆทีนี้ก็พยายามไปไปนวดแผนโบราณแล้วก็ซื้อยาเขาบอกเป็นเอาไปหาหมอก่อนอไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นเพราะเราเครียดแล้วก็ให้ยาขยายหลอดเลือดมากินแล้วก็กินไปกินมาก็มันบรรเทาปวดแล้วก็ปวดขึ้นเรื่อยๆก็ พอหมดก็ไปหาใหม่บอกคุณหมอบอกไม่หายหมอบอกว่าสงสัยมันเป็นต้อต้อในตาหรือเปล่าข้างขวาเนี่ยเขาก็จะไปทีนี้พอก็กินยาอีกก็ไม่หายก็ไปหาหมออีกคนหนึ่งหมอก็บอกว่าเออน่าจะเป็นเพราะเราเครียดมากยังไม่มีใครบอกว่าเป็นยังยังไม่มีคะ่ะก็ซื้อยาอันแล้วก็เข,าใ,ขาให้ยามากินแล้วก็เส้นเลือดมันจะปูดปูดข้างข้างขวาเมือก็ลหลังหูเ,เนี่ยคะ่ะ คือมันเส้นใหญ่มากอะค่ะขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วว่าทีนี้แฟนก็เลยพาไปหานวดก็สงสัยมันก็ชาไปเรื่อยๆอะค่ะทีนี้ไปหาหมอก็บอกสงสัยมันจะชาไปเรื่อยๆจะเป็นอมัมพฤกษ์แน่ๆนวดพาไปนวดทุกที่เลยอะค่ะสุดท้ายแล้วหาหมอไหมครับ สุดท้ายก็ไม่ไปหาหมอก็ไปนวดอย่างเงี้ยค่ะนวดอย่างเดียวเลยนวดแล้วก็กินยาก็ค่าให้ยาสมุนไพรมายาลูกกรยาที่เขาว่าจนเพื่อนบอกว่าไปฝังเข็มดีกว่ามะมก็บอกอว่าไปฝังเข็มจะดีเขาบอกว่าแล้วมันจะดีขึ้นทีนี้ก็ไปนวดนวดทีนี้ก็ไปนวดก็คือไปเจอร้านร้านนวดเขาเขาจะมีแบบพวกบไบรท์พวกซีเบดพวกไออะไรอะ,อะบีมแล้วก็ เขาบอกแนะนําให้มากินดูว่ามันดีต่อสุขภาพนะขังก็ลองมากินแล้วก็มาศึกษาในเว็บด้วยว่าเอ๊ะมันมันเป็นยังไงก็กินกินเช้าสองเย็นสองกินเรื่อยๆค่ะพยายามกินอยากหายคือเข้าใจว่าอาจจะไปหาหมอในโรงพยาบาลเล็กๆค่ะซึ่งเขาอาจจะไม่มีเครื่องมือตรวจที่ทันสมัย คือถ้าประสบอุบัติเหตุแล้วเกิดอาการชาแบบนี้นะมีอาการผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยควรจะไปที่โรงพยาบาลใหญ่ๆที่เขามีเครื่องมือแล้วก็เล่าอาการให้เขาฟังว่าเคยประสบอุบัติเหตุหรืออะไรยังไงแล้วมันเกิดการชาซึ่งอย่างเงี้ยเขาอาจจะทำซีทีสแกนดูที่สมองว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนะครพอมีอาการบวมน้ําด้วยใช่ค่ะบวมน้ํานี่เป็นเออเป็นมาตั้งแต่เด็กๆเ,เลยอะค่ะอ๋อเป็นมาตั้งแต่เด็กค่ะ บวมยังไงฮะก็คือมันจะบวมอย่างไปโรงเรียนเนี่ยจะรู้เลยก็ต้องใช้ผ้าผ้าเช็ดตัวเนี่ยพันคอไว้แล้วก็นอนนี่ต้องนอนอย่างเงี้ยค่ะนอนแบบหลับสบายอย่างนี้ไม่ได้นอนราบไม่ได้นอนราบไม่ได้แล้วก็ชันศีรษะขึ้นใช่ค่ะมันบวมบวมแล้วทีนี้พี่สาวจะแบบไปหาซื้อยาพวกแบบลดบวมลดอะไรอย่างเงี้ยให้ตลอดให้กินตลอดเลยโอ้นี่ คนไทยเรานี่แข็งแรงมากเลยนะซื้อ,อยากินเองได้ตลอดเลยนเนอ,อแล้วแล้วแล้วกินกินทีนี้แบบว่าเอ,อสุดท้ายมาก็พอดีมีแฟนเราก็ไม่อยากให้แฟนก็รู้ว่าเราเป็นบวมเป็นอะไรนี้ใช่ไหมก็ไปแอบซื้อยาไปแอบซื้อยาแบบว่าอไอ้ขับปัสสาวะไดขอไทยมากินพกตลอดเลยค่ะโอ้อาา่อาฮะอ่าฮะ แล้วก็กินกินทีนี้แบบพอพอ,พอจุดนั้นก็คือลืมพอเป็นน้ำมะพึกก็จะลืมลืมตรงที่ว่าบวม,มทีนี้มาหายหายาพวกอ้ามะพึกอย่างเดียวไปนวดอะไรอย่างเงี้ยคือต,ตัวบวมก็ไม่สนละตอนนี้ไม่สนแล้วค่กทีนี้เขาก็ถามว่าไปไป,ไปนวดนวดปุ๊บเขาก็เ อย่างทรงผมเนี่ยเพื่อนจะถามว่าโอ้ยตัดผมเซตเท่จังเลยบอกที่จริงไม่ใช่หรอกเวลานวดนี่เขาลําบากเวลาเขาเขาใช้น้ํามันนวดอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นข้างขวาใช่ไหมคะอเราก็ต้องไปตัดให้มันเลี่ยนไปเลยผมผมนึกว่าเป็นทรงที่แบบไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะก็คือเวลาเขาจะนวดก็ต้องใช้ยาหม่องอะไรที่มันแรงแรงนวดเข้าไปอ๋อฮะก็เลยต้องตัดผมทรงนี้เพราะว่าผมมันหยิกนะคะ ผมมันหยิกมากก็ตัดทรงนี้เลยก็เลยกลายเป็นเท่ไปเลยค่ะแล้วทีนี้เออกินเนี่ยกินตลอดกินเพราะว่ากินอยากหายกินสอเชา้าสองเย็นสองเชา้าสองเย็นสองอันนี้นนคือมารับประทานบีมแล้วค่ะก็รับประทานบีมเรื่อยๆทีนี้เอ๊ะลืมไปเลยว่าไอ้ไดโอไทยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยปกติต้องพกตลอดค่ะอะไรนะฮะพวกไอ้ยาขับพัวอะค่ะอ๋ออ่ากินจนลืมว่ามันอยู่ตรงไหนปกติต้องซื้อพกในกระเป๋าเนี่ยต้องพกตลอดวันไหนดื่มน้ําเยอะๆนี่จะต้อง บวมบวมมากผมเรียนถามอาจารย์เป็นความรู้นะฮะว่าอยาขับปัสสาวะนี่ทานบ่อยๆได้เหรอครก็ไม่ดีคือยาขับปัสสาวะเนี่ยนะคะมันจะเป็นยาสําหรับใช้ในโรคความดันโลหิตสูงเป็นยาอันดับแรกถ้าความดันโลหิตไม่สูงเท่าไหร่อะไรเงี้ย<ะ>คือมันจะไปลดปริมาณของเลือดที่<ะ>หรือของเหลวในร่างกายมันก็จะทําให้ความดันลดลงได้นะคะ หรือเขาจะต้องใช้ในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายปัสสาวะทานน้ําเยอะหรือเปล่าคะหนูปกติชอบทานน้าแต่ทีนี้ว่าพอบรบวมเราก็พยายามลดน้ําลงเพราะว่ายิ่งยิ่ง,ย,งยิ่งเราดื่มมากๆม,มันยิ่งบวมมากคือกําลังสงสัยว่าบวมเนี่ยบวมจากการแพ้หรือเปล่าเป็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะคือไตทําหน้าที่ขับปัสสาวะอื ทีนี้ถ้าไตไม่ผิดปกติก็น่าจะขับถ่ายปัสสาวะได้ปกตินะคะครับพอปิมไปแล้วก็เดี๋ยวนี้ต้องทานตลอดเลยค่ะทานทานยังไงฮะเช้าสองเย็นสองเ้าสองเย็นสองใช่ค่ะนี่ทานมานานแค่ไหนแล้วครับอืมประมาณนี่ก็กระปุกที่สี่แล้วค่ะกระปุกที่สี่แล้วคือที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าตอนเนี้ยมือที่ับถือไมโครโฟนเนี่ยมือนี้รู้สึกดีดีค่ะ ไม่ชาไม่ชาแล้วค่ะแล้วยังต้องไม่นวดอีกไหมฮะไม่ไม่ได้นวดเลยเดี๋ยวนี้อ๋อไม่ได้ไปนวดแล้วไม่ได้นวดแล้วค่ะเนี่ยผมเริ่มยาวแล้วขอพรบคุณมากครับขอบคุณมากครับ Operation Bim หรือ Balancing i m m u n i t y นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัยได้ทําการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และทัญพืชของไทยมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพเพื่อให้ดูแลสุขภาพ ของร่างกายให้แข็งแรงผลิตภัณฑ์อาหารจากออบริบิมไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับภูมิคุ้งกันของร่างกายให้สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ